โทษ133 ปีนะครับเป็นวันเกิดของวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งจังหวัดนะครับนะ เป็นวันเกิดซึ่งวันเกิดวันนี้ เป็นวันที่ดี ฤกษ์ที่ดี สำหรับพวกเรา คำนี้ผมจะฝากให้กับพี่น้องผมว่า ผมในฐานะที่เป็นกำนัน ต้อง ขอบคุณ ทาง ท่านในอำเภอปลัดทุกท่านรวมทั้งน้องๆบัณฑิตที่ให้ความร่วมมือในการ เป็นผู้ขับเคลื่อนในการทำงานในครั้งนี้นะครับ ผมมีเรื่องเล่าจะเล่านิดนึงนะครับนะขออนุญาต ผมโชคดี และทุกท่านที่อยู่ในนี้ก็โชคดีเช่นเดียวกัน โชคดีตรงที่ว่า เราได้อยู่ภายใต้ผู้บังคับบัญชาในอำเภอหลายท่านด้วยกัน ท่านแรกที่ผมจำความได้ ท่านชัยรัตน์ คำคมของท่านก็คือ อ่อมน้อมสุภาพ ทำยังไงก็ได้เราใช้ภาษาดอกไม้นั่นคือท่านฝากให้กับผม ท่านที่สองท่านโยฮัน ความเด็ดขาด การที่คนเราจะเป็นใหญ่เป็นโตได้นั้นเราต้องเด็ดขาด บางครั้ง ความใจดีมันก็ไม่ช่วยเหลืออะไรเราเสมอไป นั่นคือคำคมของท่านโยฮันและท่านที่สามท่านสุดท้าย ท่านนายอำเภอพิชิต การให้โอกาส โอกาส ทุก สถานการณ์ แม้กระทั่งโอกาสให้กับชาวราชสีห์ซื้อปืนซื้ออาวุธปืนนั่นเป็นโอกาส และโอกาสที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือโอกาส ผิดพลาดไปแล้วยังให้โอกาสอยู่นั่นท่านกำลังใช้คำที่ว่าผิดครั้งนี้เป็นครู แต่ถ้าผิดนานๆก็ไม่ไหวนะครับ ไม่ใช่ผิดแล้วผิดเล่าเป็นอาจารย์ไม่เอานะครับนะ อย่างที่ท่านนายอำเภอได้ตรัสว่าผิดเป็นครูนั่นหมายความว่าโอกาส วันนี้ในเมื่อท่านมีโอกาสปั๊บน้ำท่วมใช้ลูกตัก วันนี้ ใครการันตีได้ว่า ท่านพิชิตเหล่านี้ท่านพิชิตคนนี้จะอยู่กับเราสักกี่ปี ในเมื่อท่านออกไปแล้ว น้ำมันลดนะครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะรีบตักสักทีนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่ผมยืนหยัดวันนี้ได้เพราะโอกาส เพราะให้ความเคารพซึ่งกันและกัน คนที่เป็นกำนันคนที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน หลายท่านอาจจะไม่ชอบหลายคนอาจจะเกลียด นั่นจะบ่งบอกว่าเป็นวัฏจักรชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาครับเขาโกรธเขาเกลียดเขาไม่ชอบนั่นเป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องของเราก็คือหนึ่งเรื่องนั้นก็คือต้องอดทน เราเป็นผู้นำต้องอดทนนะท้ายสุดนี้ ท่านปลัดอาราฟัตมาแอบกระซิบผมว่า กำนันอย่าพูดเยอะนะ ผมไม่พูดเยอะครับท่านนะผมพูดไม่เก่งนะครับนะ ผมกลัวว่า อาจจะไม่ถึง5 นาทีนะครับนะครับท่านนะ ท้ายสุดนี้ผมจะฝากทุกท่านว่า ผมกำนัน4 ตำบล ผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้าน ต่างคนต่างมีเครื่องประดับบนบ่า นั่นบ่งบอกว่ากระทรวง20 กระทรวงที่เราต้องรับผิดชอบ แต่อย่าลืม เอาใจเราไปใส่ใจเขาและเอาใจเราและเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับ ท่านครับท่านทราบไหม กำนันมี แถบกี่เส้นครับ ผมจำไม่ได้แล้ว5หรือว่า4ครับ5นะครับนะ นั่นบ่งบอกถึงความเสมอภาคของกำนันนะ ผู้ใหญ่บ้านมีแถบกี่เส้นครับ4นะครับนะนั่นบ่งบอกถึงความเสมอภาคทีนี้ไม่ว่าจะกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่มีใครครึ่ง5ครึ่งไม่มีครับ4ครึ่งไม่มีนะครับดังนั้น ผมพยายามที่จะบ่งบอกว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน วันนี้ นะครับนะ วันนี้เขาบอกว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการที่สุดนั่นก็คือ5อย่าง ชื่อเสียง ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม และ เงิน สุดท้ายสุดก็คือความเจริญในชีวิต ถามว่าวันนี้เราได้หรือยังครับได้แล้วเรายังขาดอีกแค่นิดเดียวนั่นก็คือคุณธรรมและจริยธรรม ถามว่าเราจะทำยังไงไม่ยากเลยครับมาเริ่มต้นที่ตัวเรา วันนี้ผมไม่เก่ง วันนี้ผมอ่อนแอ มิฉะนั้นผมต้องพยายามพึ่ง หัวเรือของผม ผมพยายามต้องพึ่งประชาชนของผม ผมพยายามต้องพึ่ง ทุกคนในห้องนี้ ท้ายสุดจริงๆครับ มีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่อง เหตุใด ประชาชนนะไม่เคารพ ทำผิดกฎของตำบลครับเพราะอะไรครับเพราะไม่เคารพตัวอิหมัมนั่นเองครับนะอิหมัมบอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ มะมุมทำแบบอื่น นั่นต่างกันแล้ว สอง เหตุใดประชาชนในหมู่บ้านไม่เคารพผู้นำนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะผู้นำไม่เป็นตัวอย่างให้กับประชาชน และสุดท้าย เพราะอะไรมวลมนุษย์ทั้งโลกผิดกฎนะครับ เพราะไม่เคารพต่อพระผู้เป็นเจ้า ขัดขืนคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าให้ละหมาด 5 เวลา แต่เราดันไปละหมาด 4 เวลา พระผู้เป็นเจ้าให้เราถือศีลอด 1 เดือน แต่เราดันไปถือศีลอดแค่ 15 วัน นั่นบ่งบอกว่ามันเป็นลูกโซ่นะครับนะ มิฉะนั้นเตือนผมเตือนท่านว่าเรามาเคารพซึ่งกันและกันครับนะ แล้วอะไรๆ มันก็จะดีไปเองนะครับ ท้ายสุดนี้ผมต้องขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับนะ ผิดประการใดนั้น ผมต้องขออภัย ณ ตรงนี้นะครับ วัสสลาม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์